เอาแล้วนะครับกรณีที่น้องแจง ปุณณาสาภรรยาของแจ๊ส ชวนชื่น ถูกนำภาพไปตัดต่อในคลิปวิดีโอลามกอนาจารวันนี้นะครับทางแจงเองทางแจ๊สพร้อมด้วยทนายความก็เดินทางไปร้องทุกข์ต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด ทางอาชญากรรมเทคโนโลยีนะครับเพื่อเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
เรื่องนี้นี่เราก็รู้มาสักพักแล้ว สักประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วที่เรา ทราบว่าเอารูปเรา ไป เผยแพร่ในทางที่ไม่ดี ก็ตอนแรกก็คุยกับแจ๊สเฮ้ยเอาไงดีแจ๊สบอกว่า นึกว่ามองไม่เห็นละกันอะไรประมาณนี้เราก็คอยระวังตัวแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ เขาเข้าไปแคปในแม้กระทั่งในวิดีโอคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อซูมออกมาให้แฟนเพจเขานะได้คอมเมนต์นะคะอันนี้ในอีกเพจหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็หยิบแต่เสื้อผ้าที่แบบปิดเพื่อที่ไม่ให้เขามาแคปเราได้เลยสักส่วนเดียวแต่สุดท้ายเขาก็แคปอีกจนล่าสุดอันที่โดนตัดต่อเนี่ย ก็คือว่าในรีทวีตใน Twitter แล้วแฟนคลับเขาส่งมาเยอะมากเลยจนเราต้องกดเข้าไปดู ทีนี้มันเป็นอันใหม่อีกว่า เอา รูปเราไป ตัดต่อเป็นโป๊เปลือยเอ๊ะอันนี้มันเยอะไปแล้วนะแล้วด้วยคำที่เขียนหัวเรื่องค่อนข้างรุนแรงอะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องลุกขึ้นมาปกป้องของตัวเองแล้วนะล่าสุดเลยนะคะอันนี้เอาเราคุยกันเคสล่าสุดก็คือเคสใน Twitter เนาะเป็นภาพ รูปนี้เลยซึ่งจริงๆเป็นรูปใน MV ที่ถ่ายเพลง24พฤษภาซึ่งมีเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกาย
นี่ครับ จริงๆก็คือเป็นภาพนี้ เป็นภาพนี้แล้วเขาก็เอามาตัดต่อเอาชุดออกนะครับวันนี้เราก็เลยต้องมาแจ้งความที่ปอทนะครับในความผิดฐานพรบคอมนะครับเอาภาพโป๊เปลือยแล้วก็ตัดต่อรูปภาพของคุณแจงนะครับก็คดีนี้นะครับมีโทษจำคุกนะครับ5 ปีนะครับอยากจะบอกกับทุกคนเลยนะครับที่ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ที่ทำแบบนี้นะครับตามกฎหมายแล้วเขาคิดเป็นกรรมหนึ่งการกระทำความผิดไปโพสต์หนึ่งครั้งหรือว่ามีการรีทวิตกันหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้แต่ว่าเป็นภาพโป๊เปลือยแล้วนะครับเราเห็นเป็นภาพของแจงเราคิดสนุกมารีทวิตนะครับเราก็มีความผิดไปด้วย
มันเสียเวลาเรามากเสียเวลาเราจริงแต่ว่า
ใช่
อ่ะถ้า จะทำอย่างนี้ก็บอกแจงมาก็ตามนั้น ผมก็พยายามไปบอกเขานะบอกว่า แจงไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องนู่นนี่นั่นหรอก ผมก็จะ หาว่าเรานิดหน่อยทนไม่ไหวแบบอ่อนแออะไรเงี้ย แต่ก็จริงมันก็เป็นเคสตัวอย่างได้เพราะเรื่องนี้มันเป็นมานานอ่ะเราเข้าใจได้แต่ทีนี้มันสกปรกไปคนเราอ่ะมันดูหนังโป๊ดูอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติมนุษย์นะ แต่สิ่งอย่างเนี้ยผมว่ามันสกปรกเกินไป
จะมีการเรียกค่าเสียหายอะไรไหมคะ
จริงๆเรื่องเงินน่ะมันไม่ใช่ point หลักเลย
ไม่อยากเจอแหละ
ใช่ point หลักคือ ถ้าเกิดตามหาแล้วก็ตามตัวได้จริงๆ อยากคุยด้วยเขามีความสุขไหมทำแบบเนี้ยในความทุกข์ของคนอื่นเราไม่ใช่ดาราแล้วเรา เป็นแม่คน เรามีลูกแล้วเรามีลูกผู้หญิง ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนอื่นทำกับครอบครัวคุณอะ คุณก็ไม่มีใครแฮปปี้ถูกไหมแต่ว่าแค่เขาจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเขาหรือเปล่าเท่านั้นนี่หรือว่าจะยอมให้เรื่องมันเงียบไปแบบนี้แล้วทำเรื่อยๆก็คือให้เขาดำเนิน ตามกฎหมายไปเลยเงินจะไม่ได้อยากได้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ